สวัสดีค่ะ ชาวราศีพฤษภนะคะ วันนี้ค่ะ มีคลิปสนุกสนุกมาฝากกันนะคะส่องคนรักเก่าของชาวราศีพฤษภนะคะ ประจำเดือนพฤศจิกายน ดูกันล่วงหน้านะคะ ก็ถือว่าเป็นคลิปที่จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงนะคะแม่หมอไม่อยากให้ซีเรียสในเรื่องของคนรักเก่านะคะเอ่อก็จะมีไพ่ฝั่งของชาวราศีพฤษภแล้วก็มีไพ่ฝั่งของคนรักเก่าเรานะคะ ซึ่งเรื่องราวที่ไพ่ออกมาเนี่ย อาจจะสลับกันได้นะคะ แม่หมอต้องขอ อภัยกันล่วงหน้า อาจจะมียังมีเสียงไอ อยู่นะคะ ก่อนหน้านี้ดีขึ้นมาหน่อยนึงนะ ตอนนี้ก็เหมือนจะเริ่มมาไออีกแล้วนะราศีพฤษภค่ะ คือคนที่เกิดระหว่างที่ สิบห้า พฤษภาคมถึง สิบสี่ มิถุนายน ดูได้ทั้งราศีทั้งลัคนาเลยนะคะ ดูเรื่องราวเป็นหลัก มาดูฝั่งของชาวราศีพฤษภก่อนนะ ตอนนี้คุณเป็นอย่างไรบ้าง อุ้ยชาวราศีพฤษภมีคนใหม่แล้วเนาะนะ เหมือนกับว่ามีคนเข้ามาพูด มีคนเข้ามาคุย อาจจะมีการเริ่มต้นพูดคุยใหม่ๆ คุณเองนะคะ ต้องบอกว่าน่าจะมีความรู้สึกดีๆกับใครบางคน เพียงแต่ว่าเรายังไม่ได้พัฒนามาก <coughs> เพราะว่า ยังไม่อยากโฟกัสเรื่องนี้สักเท่าไหร่นะคะ เรารู้สึกเหมือนกับว่าเออเราอยากคุยไปเรื่อยๆ แต่ต้องบอกว่าคุณถูกใจนะ คุณถูกใจ คุณรู้สึกว่าคนนี้โอเค เราก็รู้สึกดี เพียงแต่ว่าเราก็มีเป้าหมายอย่างอื่นของเรา เช่น เราคิดว่าเราจะทำงานไปก่อน เราคิดว่าเราจะดูไปเรื่อยๆ เราไม่รีบร้อนนะคะ ไม่อยากที่จะให้ความสัมพันธ์มันพัฒนาเร็วเกินไป หรือบางทีเราอาจจะรู้สึกว่าเออเรามีหลายสิ่งหลายอย่างที่ต้องจัดการอยู่นะคะ คุณเองคุณก็มองไปถึงอนาคตเหมือนกัน คุณรู้สึกเหมือนกับว่าอ่ะโอเคละ เอ่อเราก็เริ่มมีหวังแล้วนะว่า ทุกสิ่งทุกอย่างน่าจะเป็นไปด้วยดี ความสุขในตอนนี้นะ ความสุขคือคนที่มีคนคุย แล้วเราเองเราก็รู้สึกสบายใจนะคะ ไม่ดิ้นรน มีความสุขกับความโสดของเราเองในระดับหนึ่ง เราอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่า เออ ฉันก็ขอเวลาส่วนตัวบ้าง เรา เรามีโลกส่วนตัวของเราที่เรารู้สึกว่าสิ่งที่เราทำอยู่ในตอนเนี้ย มัน มันดี มันมีความสุขแล้วนะคะ ทีนี้แฟนเก่าของคุณล่ะ <coughs> ตอนนี้นะคะ เขาเป็นอย่างไรบ้าง อุ้ยเหมือนกันเลย อะไรจะขนาดนี้ คุณมีสองถ้วยบ่งบอกถึงมิตรภาพใหม่ๆ ความสัมพันธ์ใหม่ๆ เขาเองเขาก็มีเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ใกล้เคียงกันในระดับหนึ่งตรงที่ว่า คือบางทีตัวเขาเองเขาก็ยังเหมือนกับชีวิตเขาก็ยังวุ่นวายนะ บางทีเขาอาจจะคุยอยู่หลายคนก็ได้ มีคนเข้ามาพูดเข้ามาคุย รู้สึกดีกับคนที่เข้ามาคุยนะคะ แต่เขาเองเขาก็เป็นคนที่ยังมุ่งมั่นในเรื่องของการทำมาหากินเรื่องของการงาน คุณเองก็เช่นเดียวกันนะคะ ต่างฝ่ายต่างรู้สึกเหมือนกับงานเยอะเนาะ แล้วก็ ไม่ค่อยอยากจะจะโฟกัสในเรื่องนี้เท่าไหร่ แต่ก็มีคนมาคุยก็คุย ต่างฝ่ายต่างเปิดใจรับคนใหม่ๆเข้ามา เออ มีการเริ่มต้นทั้งสองคนละ แต่ชีวิตยังวุ่นวายอยู่นะคะ ทั้งสองคนเลย <laughs> ทั้งคุณทั้งแฟนเก่าคุณนะโอ้อีลุงตุงนางกับเรื่องงานนะคะ กับเรื่องงานมากกว่า ทีนี้มาดูว่าชาวราศีพฤษภนะคะ คุณยังรู้สึกดีกับเขาหรือเปล่า คุณรู้สึกยังไง คุณก็ยังไม่ลืมเขาซะทีเดียวนะคะ คนรักเก่าคนนี้คุณรู้สึกว่าเออก็ยังรู้สึกดีอยู่ ถ้าสมมุติว่าจะได้พูดได้คุยกันอีกจะโอเคไหม คุณก็อยากคุยนะ คิดว่าคุณเองคุณอยากคุย <laughs> เออ ถ้าจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมล่ะก็ได้นะ ถ้าสามารถจะแก้ปัญหาได้ แต่ตอนนี้ต้องบอกว่าไอ้ความรู้สึกผิดหวังเสียใจก็ยังอยู่เนาะ มันมีบางสิ่งบางอย่าง มีบางประเด็นในความรู้สึกของคุณที่คุณรู้สึกว่าถ้าได้คุย ถ้าได้เคลียร์ ถ้ามันชัดเจนขึ้น มันจะทำให้คุณสามารถที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้ นะคะ เช่น เอ่อ ทำไมเขาทำแบบนั้น ทำไมทำแบบนี้ ทำไมต้องอย่างงู้นอย่างนี้ <coughs> มันเป็นอะไรบางอย่างที่ที่ยังคาใจคุณนะคะ แต่เราก็ เอ่อ แล้วแต่แหละนะ ถามว่าคุณคิดว่าคุณจะต้องพยายามที่จะคุยกับเขาไหม ไม่ขนาดนั้นนะคะ มันก็เป็นแค่ความรู้สึกในใจเรานะคะ คิดว่าอยากคุยไหม อยากคุย อยากคุย แต่ว่าคุณยินดีที่จะอยู่นิ่งๆ คุณยินดีที่จะอยู่ในพื้นที่ของตัวคุณเองมากกว่านะคะ เหมือนกับว่า เออ ฉันก็ยอมรับสภาพ คือถ้ามันจะไม่ได้คุย ถ้าเขาไม่ทักมา ฉันก็ใช้ชีวิตของฉันไปเรื่อย ต้องบอกว่าอาจจะมีความผิดหวัง ยังมีความเสียใจอยู่บ้าง ยังตัดไม่ขาดบ้าง แต่มันก็เป็นแค่จุดเล็กๆนะ เพราะว่าคุณเองคุณรู้สึกว่า เออ ฉันอยู่แบบนี้ฉันก็มีความสุขดีนะคะ มาดูความรู้สึกของแฟนเก่าคุณบ้าง ความรู้สึกของแฟนเก่าคุณ เออ เขาก็ ยังเสียใจอยู่นะ แม่หมอมองว่ายังเสียใจอยู่ แล้วจริงๆแล้วลึกๆเขาอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่า เอ๊ะ ถ้าได้คุยกันก็ดี นะคะ <coughs> ถ้าได้คุยกันก็ดี เขาเองเขาก็อยากพูดอยากคุยนะ แต่ว่าคนคนนี้ต้องบอกว่าสิ่งที่เขาพยายามมากที่สุดคือ พยายามที่จะต่อสู้กับหัวใจตัวเอง พยายามจะเอาตัวรอด การที่คุณสองคนเลิกกัน เสียใจทั้งสองฝ่ายนะคะ ต้องพูดอย่างนี้เลย เสียใจทั้งสองฝ่าย ตอนนี้เขาก็อยู่ในพื้นที่ของเขานะคะ เขามองไปถึงการก้าวต่อไปข้างหน้า มองถึงการ move on มากกว่านะ มองถึงการเริ่มต้นใหม่ๆ เขาอาจจะคิดว่า เออ คือ คือถ้าถามความรู้สึกดีที่ยังมีอยู่ มันก็ดีนะ แต่ว่ามันไม่ได้โดดเด่นว่ายังรัก ยังคิดถึงมันไม่ได้ขนาดนั้นนะคะ ยังไม่ได้ขนาดนั้น เขาก็มองไปที่เป้าหมายในชีวิตใหม่เช่นเดียวกับคุณนะคะ ทั้งคุณทั้งเขาต่างฝ่ายต่างมีเป้าหมายในชีวิตที่ชัดเจน แล้วก็มีความรู้สึกว่าตัวเองมีความสุขกับปัจจุบัน มีความสุขกับสถานการณ์แบบนี้อยู่แล้ว ถ้าจะให้พูดตรงๆคือ <laughs> คือเลิกกันก็มีความสุขดี ไม่ต้องมาทุกข์ใจเรื่องความรัก ไม่ต้องมาทุกข์ใจเรื่องปัญหา คุณและเขาอาจจะคิดเหมือนกันว่า เออ มันไปต่อไม่ไหวก็ต้องจบ แล้วจบก็สบายใจดีนะคะ เออ นะ มันเป็นแบบนี้อ่ะ ทีนี้มาดูกันว่าแล้ว เดือนพฤศจิกายนนะคะ ต่างฝ่ายต่างจะเป็นแบบยังไงบ้าง <coughs> พฤศจิกายนนะคะ สำหรับชาวราศีพฤษภ ตัวคุณเองนะคะ ต้องบอกว่าคุณไม่ดีเท่าตอนนี้ พฤษภาคมเนี่ย คุณจะรู้สึกแบบ แบบเขาเรียกว่า รู้สึกไม่ดีมากขึ้น เพราะอะไร <coughs> คุณอาจจะได้รับข่าวคราวบางสิ่งบางอย่าง หนึ่ง อาจจะมีโอกาสได้คุยกับแฟนเก่าคนนี้ สอง มีข่าวคราวบางอย่าง ประเด็นบางประเด็นที่ทำให้คุณรู้สึกแย่อีกครั้งหนึ่ง นะคะ อันนี้ต้อง ต้องพยายามหน่อยว่า คือคุณต้องเข้มแข็งให้มากกว่านี้นะ ถ้าตอนนี้คุณยังรู้สึกเหมือนกับว่าคุณสบายใจดี คุณไม่ได้คิดถึงเขามากมาย นะคะ คุณต้องพยายามตัดให้ขาดนะนะ คุณต้องพยายามตัดให้ขาด เพราะว่าพฤศจิกายนน่ะไม่รู้ดิ มันจะมีเหตุการณ์บางสิ่งบางอย่าง อาจจะเป็นความทั้งความรู้สึก เอ่อ ความทรงจำเก่าๆ มันจะวนเวียนกลับมาหรือยังไง ทำให้คุณรู้สึกแย่อีกครั้งหนึ่งอะนะคะ รู้สึกคิดถึง รู้สึกอยากพูดอยากคุย รู้สึกว่า เออ มัน มัน มันจะ มันจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมไหมอ่ะ มันเหมือนกับคนที่จริงๆแล้วดีขึ้นแล้ว แต่ว่ามัน มัน มันก็แย่ลงอีกในความรู้สึกนะคะ ในความรู้สึกนะ อาจจะเป็นเพราะความอ่อนไหว เข้าใจว่าบางทีพฤศจิกายนอาจจะมีเหตุการณ์บางเหตุการณ์ หรือเรื่องราวบางเรื่องราวนะคะ ที่มากระตุก ต่อมอดีตของเราอีกนะคะ อันนี้ฝากไว้นะ ชาวราศีพฤษภ คือคุณจะกลับมาอ่อนไหวเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่ง อ่ะ มาดูแฟนคุณบ้าง แต่ว่าถามว่าแล้ว แล้ว แล้วคนใหม่อ่ะที่เข้ามาไม่คืบหน้าจ้า นะ เพราะว่าเรายังมีปัญหากับคนเก่า <coughs> ก็เลยไม่ ไม่กล้าที่จะเริ่มต้นใหม่จริงๆจังๆ มาดูแฟนเก่าคุณค่ะ อืม แฟนเก่า ดูดีกว่าที่คิดค่ะ แฟนเก่าคุณต้องบอกว่า เอ่อ มิตรภาพดีๆ เขาน่ะมองถึงการที่จะ เอ่อ ปล่อยวางเรื่องราวในอดีตนะ พิจารณาคนใหม่ๆที่จะเข้ามา เขาไม่ได้ อาจจะยังคิดถึงเรานะ แต่ว่าคิดถึงในลักษณะของความเป็นเพื่อน <coughs> นะคะ เป็นเพื่อน คือคนที่ยังไม่ลืมกันน่ะ แต่ว่าอะไรต่างๆนานาเขาก็พยายามที่จะปล่อยวาง พยายามจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ มีความสุขกับปัจจุบัน พยายามที่จะ move on แล้วก็เขาเองน่าจะมีการพัฒนากับคนใหม่ที่เข้ามาพูดเข้ามาคุย เขามองถึงการเริ่มต้นชีวิตใหม่ มีความสุขกับชีวิตใหม่ของเขา มันก็เป็นไปได้นะ คือถ้าเรามองในแง่มุมขออนุญาตยกตัวอย่าง บางทีเราอาจจะรับรู้เรื่องราวของเขาว่า พฤศจิกายน แฟนเก่าเราอ่ะอาจจะตัดสินใจคุยกับใครจริงๆจังๆ อาจจะมีการลงภาพในโซเชียลไปกินข้าวไปเที่ยวไปอะไรด้วยกันประมาณนี้เนาะ อาจจะในลักษณะที่ มากกว่าเพื่อน แต่อาจจะยังไม่ใช่แฟน แต่ว่าเขาก็มีเดทอะ มีเดท มีไปกินข้าวไปเที่ยวนะคะ เออ แล้วก็ลงรูปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ยกตัวอย่าง มันก็เลยกระตุ้นต่อมเราซี ก็เลยแบบว่า เออ นะ มีปัญหาขึ้นมาอีก อันนี้เป็นไปได้ คือมันเหมือนกับว่าอีกคนนึงเขากำลังปล่อยอดีต เขาจะปล่อยเราแล้วนะ แล้วปล่อย เขาปล่อยเราออกจากใจ เขาจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ <coughs> แบบจริงๆจังๆหน่อยนะ ส่วนตัวเราเองเราก็เลยวุ่นวายใจนะคะ นี่ก็เป็นไปได้ อ่ะ ทีนี้มาดูกันว่า แล้วความเชื่อมโยงนะคะ ความเชื่อมโยงในช่วงเดือนพฤศจิกายน ระหว่างคุณสองคน <coughs> มาดูกันค่ะ จริงๆก็ตัดกันไม่ขาดนะ ถ้าสมมุติว่าคุณอยากคุยกับเขานะคะ สำหรับชาวราศีพฤษภ ถ้าสมมติว่าคุณคิดว่า อ่ะ ฉัน ฉันคาใจ ฉันอยากคุย คุณต้องเป็นฝ่ายที่ <coughs> โอ้ย ขออภัยค่ะ พยายามนัด พยายามนัดคุย พยายามที่จะส่งข่าว พยายามติดต่อสื่อสาร เพราะว่าถ้า ถ้าสำหรับตัวเขา เขา เขากำลังจะเริ่มต้นใหม่แล้วอะค่ะนะคะ คุณอาจจะต้องรีบคิด รีบตัดสินใจ ถ้าเราจะคุย ถ้าเราจะเคลียร์ ถ้าเราอยากที่จะสื่อสาร ก็ต้องรีบสื่อสารก่อนที่เขาจะตกลงปรงใจแบบว่าคบหรือคุยกันจริงๆจังๆกับคนอื่น ซึ่งนั่นมันก็จะเป็นเรื่องผิดใช่ไหมคะ ถ้าสมมติว่าเขาคบกับคนอื่นแล้ว แล้วเราไปติดต่อไปนู่นนี่นั่น มันก็เป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องนะคะ เอาเป็นว่าในตอนเนี้ยถ้าอยากพูดอยากคุยคุยได้ เขาเองเขาก็ยังมีความรู้สึกดีให้เรานะคะ แต่ว่าเราต้องพยายามหน่อยนะ เพราะเหมือนกับว่าเขาก็จะดูเหมือนไม่ค่อยสนใจอะค่ะ เขาก็จะเหมือนกับเออจะไปเรื่อยๆของเขานะคะ เราอาจต้องใช้ความพยายามหรือต้องเป็นในเชิงรุกอะค่ะ ในเชิงรุกพยายามผลักดันให้เกิดการพูดคุยให้ได้ ซึ่งถามว่าถ้าเราพยายามผลักดันให้เกิดการพูดคุยจะได้คุยไหม แม่หมอมองว่ามีโอกาสคุยอยู่นะคะ เพียงแต่ว่าถ้าคุยแล้ว <coughs> จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างกลับมาเป็นเหมือนเดิมไหม ยังค่ะ นะ หนึ่งดาบกับสิบไม้บ่งบอกถึงความยากลำบากในการที่จะกลับมาเริ่มต้นใหม่ ยากลำบากในการจะพยายามผลักดันความสัมพันธ์นะ แต่ว่าถ้าเราไม่ท้อ ถ้าเราไม่ยอมแพ้ แล้วก็ถ้าระหว่างเรากับเขาปัญหามันไม่ได้หนักหนาสาหัสจนเกินไป มันก็อาจจะพยายามผลักดันต่อไปได้ แต่สิ่งที่คุณต้องไม่ลืมคือคุณเลิกกันแล้ว แล้วก็เลิกกันเพราะอะไร ถ้าปัญหานั้นยังอยู่ความคลางแคลงใจนะคะมันยังอยู่มันก็ไม่สามารถจะไปต่อได้เพราะฉะนั้นเราต้องอย่าลืมจุดนี้อย่าคิดแค่ว่าฉันยังรักเขาฉันก็จะคุยฉันจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมโดยที่เราเราไม่มองถึงปัญหาที่มันเกิดขึ้นเลยนะคะ อันนี้ฝากไว้นะคะเอาเป็นว่าให้กำลังใจชาวราศีพฤษภนะคะนำบางสิ่งบางอย่างไปปรับใช้กับสถานการณ์จริงๆกับความรู้สึกจริงๆของเรานะคะโอกาสหน้าค่อยกลับมาส่องกันใหม่นะคะวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ